วันนี้ผมจะมาอธิบายการ ใช้วงจรสั่งการ นะครับ
มึงต้องที่จัดการ
อันนี้คือ วงจรของตัวอักษรก็คือนี่ครับชา เราใส่ตัวไหนก็ได้ เราใส่กี่ตัวก็ได้ เราตอนนี้ ใส่ 20 ตัวนะครับ โดยเราใช้คำสั่ง
มึงกดที่นี่ปะ
เหี้ยอะไรไว้สัก %s นะครับ
มึงต้องไปที่โพสต์ไม่ใช่
อันนี้นะครับก็คือ คำสั่งเลขจำนวนเต็ม โดยเรา นี่ครับ int โดยเราจะใช้ %d นะครับในการสั่งงาน อันนี้นะครับก็คือ เลขทศนิยมนะครับ ในการสั่งการเลขทศนิยม เราใช้ โอ้นะครับ โดยใช้ %f นะครับ Disco เดี๋ยวผมมา นี่ก็คือ ห้องที่เรา สร้างไว้นะครับ อันนี้ก็คือ ชื่อ อายุแล้วก็เงินเดือนครับ อันนี้นะครับก็คือ จำนวนของตัวอักษรนะครับ เราก็จะพิมพ์ไป อันนี้นะครับก็คือ ตัวเลขนะครับ ตัวเลขจำนวนเต็มนะ เราก็ใส่ไป อันนี้ก็คือ เลขทศนิยม เราใส่ไป 30,000 โดยที่เราจะไม่ใส่จุดทศนิยมไป เพราะว่าโปรแกรมเขาดี แล้วเขาจะใส่เลขทศนิยม 6 ตำแหน่งให้เรา เรากดไปโป้ง เรียบร้อยครับ